ครับผมดูดีเลยครับพร้อมพร้อมครับหนึ่งสอง อีกทีนะครับดูดีแล้วครับผมพร้อมครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ ครับนะครับมองมองด้านนี้ครับดูดีเลยหนึ่งสอง ดูดีเลยหนึ่งสองอีกทีนะครับหนึ่งสอง ติ๋วเร็วยังไงจะบอกจะบอกก่อนเลยจะบอกก่อนสองเนี่ย ยิ่งยิ่งหน้าเหมือนเออดูดีครับอ่าหนึ่งสองอีกทีฮะหนึ่งสอง โอเค ครับผมสวยมากครับหนึ่งสองอีกทีครับมองกล้องด้านนี้ครับดูดีเลยหนึ่งสอง เรียบร้อย หนึ่งสองอีกทีครับดูดีเลยหนึ่งสองโอเคครับ เชิญเลยครับ อ่ะกล้องนี้ครับสวยแล้วดูดีเลยครับหนึ่งสอง อีกทีนะครับดูดีแล้วครับสวยมากหนึ่งสอง โอเค ครับผมสวยมากครับผมพร้อมนะครับหนึ่งสองอีกครั้งนะครับดูดีเลยดูดีแล้วครับหนึ่งสองอีกทีฮะหนึ่งสอง ครับผมหนึ่งสองอีกทีนะครับดูดีเลยหนึ่งสอง เชิญถ่ายรูปนะครับนะครับมองกล้องด้านนี้จ้ะเจ้าสาว อีกนิดนึงโอเคดูดีจ้ะหนึ่งสองโอเคครับ ครับผมสวยมากครับ สวยมากครับผมพร้อมนะครับหนึ่งสองอีกทีนะครับดูดีแล้วหนึ่งสองอีกทีนะครับหนึ่งสอง เชิญครับ เชิญเลยครับ โอเคกล้องนี้จ้ะ ครับผมสวยมากดูดีเลยหนึ่งสองอีกทีนะครับหนึ่งสองแถมครับหนึ่งสอง เรียบร้อย ตัวต่อไปครับ ครับ ครับผมสวยมากครับผมพร้อมครับหนึ่งสองอีกทีนะครับดูดีเลยพร้อมครับหนึ่งสอง อีกทีเดียวครับพร้อมครับหนึ่งสองโอเค โอเค ตรงนี้ครับผม ครับผมสวยมากครับหนึ่งสองอีกทีนะครับดูดีแล้วหนึ่งสองอีกทีนะครับพร้อมครับหนึ่งสอง โอเค พี่ครับพี่เดินไปอยู่เนี้ยจะสวยมากเลยฮะโอเค
เออเดี๋ยวนะ
กล้องด้านนี้ครับ
กล้องนู้นก่อนนะครับ
ครับผมสวยมากครับพร้อมนะครับมองกล้องครับหนึ่งสองอีกทีนะครับ พร้อมครับ แถมครับหนึ่งสอง ผมสวยมากครับพร้อมนะครับหนึ่งสองอีกทีนะครับตัวดีเลยหนึ่งสองโอเค สวยมากครับนะครับอีกทีหนึ่งหนึ่งสองโอเค ครับผมสวยมากครับหนึ่งสองอีกทีนะครับดูดีเลยพร้อมครับหนึ่งสอง เรียบร้อยเชิญครับ
ขอบใจมาก
ตัวต่อไปเจ้าบ่าวบิดตัวนิดนึงโอเคตอนนี้จ้าครับผมสวยมากเจ้าสาวหุบแขนนิดเดียวครับโอเค ไปฮะหนึ่งสองอีกทีนะหนึ่งสองสักครู่ครับหนึ่งสองโอเค ครับ
ตรงนี้เลยตรงข้างหน้านี้เลย
ด้านหน้าเลยลูกโอเค ครับผมมองกล้องครับสวยครับมองกล้องด้านนี้ครับหนึ่งสองอีกทีนะครับมองกล้องดูดีเลยหนึ่งสอง โอเค เชิญครับ
เออ
กล้องนี้ครับ
หายติดรองเท้า
ครับผมสวยมากครับหนึ่งสอง อีกทีนะครับมองกล้องครับดูดีเลยหนึ่งสอง
ฝากพี่ด้วยนะ ฝากพี่
ขออนุญาตกล้องนี้ครับดูดีเลยนะครับหนึ่งสองสักครู่นะครับอีกทีนะครับ
พี่ลุงครับ
ผม ครับผมสวยมากครับพร้อมนะครับหนึ่งสองครั้งนะครับดูดีเลยพร้อมครับหนึ่งสอง เชิญครับ
ปีนี้ยังสู้ไม่ได้ทีว่าน้อยใจ
ครับผมขออนุญาตกล้องนี้ครับ
พยายามในวิกเฟสแล้วสู้ไหมเสียง
กล้องนี้ครับผมพร้อมนะครับสวยมากเลยพร้อมหนึ่งสองอีกครั้งนะครับดูดีเลยครับหนึ่งสอง
ไม่ได้
เรียบร้อยครับเชิญ
เย้ ขอบคุณมากขอบคุณดีด้วยครับขอบคุณครับ
กล้องนี้ครับผม ครับผมดูดีนะครับผมสวยมากครับหนึ่งสองอีกครั้งนะครับดูดีเลยหนึ่งสอง เรียบร้อย
เย้
เชิญครับ
มา
ครับผม ครับผมสวยมากครับพร้อมนะครับหนึ่งสองอีกครั้งนะครับดูดีแล้วหนึ่งสอง
แล้วมีใครกูอ่ะ เราไม่ได้ ไม่เป็นไรครับไปช่วยจากจี ไปดูซีแล้วดูคอยดูพี่สมชาย อ๋อ พุทธนะพุทธ กบ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไก่ไก่ ถ่ายรูปก่อนป่ะ special request
คิดเลยครับคิดเลยครับโอเคกล้องนี้ครับ ครับผมสวยมากครับหนึ่งสอง นี่นะครับดูดีนะ ดีนะครับขอบคุณครับหนึ่งสอง
อ่ะ ไม่เริ่ม
กล้องนี้ครับพร้อมนะครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ
พร้อมนะครับหนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง เชิญเลยครับ ครับผมเบียดกันเลยครับเบียดกันเลยครับ ตอนนี้ครับหนึ่งสองอีกครั้งนะครับดูดีแล้วสวยมากพร้อมครับหนึ่งสองโอเค กล้องนี้ครับ โอเคกล้องนี้ครับสวยมาก พร้อมนะครับมองกล้องครับหนึ่งสองดูนะครับหนึ่งสอง เชิญครับ เดี๋ยวครับพี่ผู้ชายต้องมาด้านนี้คนหนึ่งแล้วมันมันหนักไปแล้วฮะ มา โอเคได้ครับได้เลยตอนนี้ครับ ครับผมสวยมากครับผมหนึ่งสองอีกทีนะครับดูดีแล้ว พร้อมครับหนึ่งสองอีกทีนะครับพร้อมครับหนึ่งสองโอเค
ขอบคุณนะครับ ดีครับขอบคุณมาก
ฮัลโหล ครับผมหนึ่งสองขอบคุณนะครับดูดีแล้วหนึ่งสอง
ไม่มีน้องไม่มีน้อง
ขอค่าเจ้าสาวอีกคนหนึ่ง
แบงค์มาไหมแบงค์ สวัสดีครับ
อ่ากล้องนี้ครับ ครับผมสวยมากครับหนึ่งสองอีกครั้งนะครับดูดีแล้วหนึ่งสองโอเค กล้องนี้ครับ ที่ติดตัวมาอีกสามโอเค ครับผมสวยมากครับหนึ่งสองอีกทีนะครับดูดีเลยหนึ่งสองอีกทีนะครับหนึ่งสอง เชิญครับ ครับผมสวยมากครับหนึ่งสอง อีกทีนะครับดูดีเลยพร้อมครับผมหนึ่งสองเรียบร้อย ครับผมสวยมากครับพร้อมนะครับหนึ่งสองอีกทีนะครับดูดีแล้วสวยมากครับพร้อมครับหนึ่งสอง โอเค
ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ผมสวยมากครับหนึ่งสองสักครู่นะครับ อีกทีนะครับมองกล้องครับหนึ่งสอง อีกครั้งหนึ่งสอง
ดีด้วยนะครับ
เดี๋ยวสามเลยครับพี่ กล้องนี้ครับ ครับผมสวยมากครับหนึ่งสองอีกทีนะครับดูดีแล้วหนึ่งสอง เห็นเลยครับกล้องนี้ครับ ครับผมสวยมากครับพร้อมนะครับหนึ่งสองอีกทีนะครับดูดีแล้วหนึ่งสอง ครับผมสวยมากครับหนึ่งสองอีกครั้งนะครับดูดีแล้วหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
พี่พี่ โอ้ยขอบคุณครับ
ตอนนี้ครับผม ครับผมสวยมากครับพร้อมนะครับหนึ่งสองอีกครั้งนะครับดูดีเลยหนึ่งสอง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ครับพร้อมครับ ครับหนึ่งสองอีกครั้งนะครับหนึ่งสอง
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อ่ะอ้าวลุกมา อ้าว
เอากล้องนี้ครับ ครับผมพร้อมนะครับหนึ่งสองอีกครั้งนะครับพร้อมครับหนึ่งสอง
ขอบคุณมากครับมีลูก อ้าวเจอเกิดวันแล้ว ไม่รู้
กล้องนี้ครับ
ไม่รู้
ครับผมพร้อมนะครับหนึ่งสองอีกครั้งนะครับพร้อมครับผมดูดีเลยหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวกันเลยครับโอเค ครับผมสวยมากครับพร้อมนะครับหนึ่งสอง อีกทีนะครับดูดีเลยสวยครับผมหนึ่งสอง
โอเคขอบคุณ
ครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองอีกครั้งนะครับหนึ่งสอง
แม่ ถ่ายด้วย ไม่มาถ่ายด้วยเลยดิ
เอากล้องนี้ครับ ครับผมพร้อมนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสอง อีกครั้งนะครับดูดีเลยครับพร้อมนะครับหนึ่งสอง เชิญครับ ครับผมเบียดเลยครับเบียดกระโปรงเลยครับ ครับผมสวยมากครับหนึ่งสองอีกทีนะครับดูดีแล้วหนึ่งสอง
โอเคขอบคุณครับ อ่าอีกรูปหนึ่ง
เชิญครับ ครับหนึ่งสองสู้นะครับ สู้นะครับอีกทีนะครับดูดีเลยพร้อมครับ อีกทีนะครับหนึ่งสอง เรียบร้อย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อีกทีนะครับ พร้อมครับหนึ่งสอง แถมครับหนึ่งสอง
โอเค